สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกๆคนเด้อครับ วันนี้ผม TUTA Farm นะครับสิพาพี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศ การเลี้ยงงัวนะครับผมของ TUTA Farm มาอัปเดตให้กับพี่น้องได้เบิ่งนะครับ <coughs> นี่ครับพี่น้องครับ การเลี้ยงงัวของเรานะครับก็จะ อ่าบ่ได้มีหยังมากมายนะครับผม สิมาอัปเดตให้กับพี่น้องได้เบิ่งนะครับสิมาถ่ายคลิปอัปเดตเบิ่งนะครับ เพื่อที่จะ อาจจะนะครับผมเป็นแนวทางให้กับเกษตรกรที่ กำลังนะครับ อยากจะเลี้ยงงัวหรือว่าอ่าเลี้ยงงัวอยู่แล้วนะครับ เพื่อที่ จะเป็นข้อมูลนะครับที่ดีในการพัฒนาคอกพัฒนาฟาร์มของพี่น้องนะครับผม อ่านี่ครับพี่น้องครับเบิ่งครับ บรรยากาศช่วงบ่ายๆนะครับ ค่อนข้างที่จะเย็นดีมากๆเลยนะครับผม งัวก็อยู่ในช่วงพักผ่อนนะครับเคี้ยวเอื้องนะครับ รอเวลาช่วงประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะครับ จะได้ลงไปเดินแทเล็มกินหญ้าอีกรอบหนึ่งก่อนที่จะอ่าเข้าคอกนะครับผม นี่ครับงัวก็จะจะได้มีการนอนพักผ่อนนะครับ เดี๋ยวผมสิย่างให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ แต่ก่อนตรงนี้ก็เป็นคอกงัวคือกันนะครับ แต่ว่าเราพยายามจำกัดบริเวณให้มัน อ่าน้อยลงนะครับ เพื่อที่จะให้มีการดูแลได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็พื้นที่ที่เหลือเราก็สามารถที่จะเฮ็ดประโยชน์อย่างอื่นได้นะครับ นี่ครับงัวก็สามารถเข้ามานอนพักผ่อนบริเวณนี้ได้นะครับ เพราะว่าค่อนข้างที่จะร่มดีมากๆเลยนะครับ เป็น อ่าตกกกนะครับต้นซำสานะครับที่ อ่าค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะครับ อ่านี่ครับพี่น้องครับเบิ่งครับ การเลี้ยงงัวของเรานะครับ ก็จะปล่อยพื้นที่ให้งัวนะครับ ได้มีการอิสระในการเดินนะครับ มีการเดินแทเล็มนะครับผม อันนี้ครับพี่น้องครับ อ่าเป็นการเลี้ยงงัวแบบบ้านๆนะครับ เดี๋ยวผมสิย่างสำรวจคอกให้กับพี่น้องได้เบิ่งที่จริงเอิ้นคอกบ่ก็บ่รู้นะครับ เพราะว่ามันเป็นเพิงลักษณะแบบนี้แล้วก็บ่ได้มีข้อบ่ได้มีขอบเขตที่ชัดเจนนะครับว่างัวต้องอยู่ในคอกนะครับผมมันก็จะเป็น open หรือเปิดลักษณะแบบนี้เลยนะครับผม นี่ครับคอกอะค่อนข้างที่จะพังไปแล้วนะครับ อ่าก็ตามการใช้งานนะครับผม นี่ครับก็เลยเอาถาดแบบนี้นะครับผม อ่า มาให้งัวนะครับได้กินก่อนนะครับ แล้วก็รอการซ่อมอีกรอบหนึ่งนะครับก็ค่อนข้างที่จะผุจะพังไปตามกาลเวลานะครับผม อ่า นี่ครับพี่น้องครับ เบิ่งบรรยากาศคอกของเรานะครับผม อ่า นี่นะครับเป็นคอกบ้านๆนะครับผม อ่า ช่วงนี้ก็งัวกำลังจะเริ่มตื่นแล้วนะครับ อ่า บางตัวก็มีโครงสร้างค่อนข้างจะผอมนะครับ เพราะว่าเลี้ยงลูกนะครับผมนี่ครับ อ่า โอเคครับ คลิปนี้นะครับก็พอแค่นี้ก่อนเด้อครับ คันพี่น้องถูกใจก็ฝากกดไลก์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ TUTA Farm แหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ